ระวังรถนะครับ
กูคะเอาตรงไหน
ส่วนมากเขาก็จะสารรอบๆค่ะ
อ๋อเขาสาดรอบๆค่ะ ขวาหรือซ้ายคะ ซ้ายค่ะพี่ทิม สาดเข้าไปข้างในเลยสาดรอบๆ ขอพรก่อนนะคะอธิษฐานก่อน สาดเลยค่ะพี่ทิมสาดแล้วไหมค่ะทิมสาดอย่างนี้เลย เออ ยิ่ง ใช่ถูกต้องค่ะ ขณะนี้นะคะ พี่ทิมมาส่งน้ำ ปู่ ปู่ประภาชัยค่ะ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ สมัยวรมันที่เจ็ดนะคะ
เอารวมนี้เลยได้ไหมคะคนที่เดินมาเอานี้เลยมา เอาเลยครับพี่ทิม
สาดเลยค่ะ โอเค สาธุค่ะ สาธุค่ะ
เข้ามาด้วยกันมาเลยมารวมกันนี้เลยค่ะมา
เข้าไหม ขอบคุณนะคะ โอ้ยพี่มีสองมือตัว ตัดในไลฟ์พี่ก็ได้ค่ะ อ๋อ ติ๊กต็อกนะคะ คุณ อะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ถ่ายเลยเรา
มาค่ะ อันนี้รองหัวหน้า พรรคก้าวไกลค่ะ
เดินมาสามกิโลรถเสีย
โอเคขอบคุณนะครับ
โอ้ยจะกางร่มไหมจ้าสองคนได้ไปขออนุญาตนะ คุณค่ะ ดอกไม้สำหรับคุณเดินมาสามกิโลรถเสีย เดินมา
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม ใช่ครับ
โอเคค่ะ ร้อนนะคะ ทุกคนตอนนี้ร้อนนะคะ พี่ทิมก็ได้มาน้ำกู่ประภาชัยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวถ่ายทุกคนถ่ายเข้ามานะคะ
คุณพิธาต้องกลับแล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องไปขึ้นเครื่องนะคะ ขึ้นเครื่องกับเขาไหมคะป๋าเนี่ย กลับกรุงเทพไหมคะ ไปแล้วค่ะน้องไอซ์มาแล้วค่ะ สาดน้ำเข้าไปเลยค่ะน้องไอซ์เอาน้ำมาไหม <laughs> เดินดูได้ ยุคอ่าวรมันที่เจ็ดใช่ไหมคะอ่า ยุควรมันที่เจ็ดนะคะ โอ้ท่านนายกก็มาค่ะด้วย เรายังไม่ได้อ่า
ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ยินดีครับ พี่พิธาครับขอตัวเล็กจับมือหน่อยครับ
ได้
ตัวเล็กคือ
โอเคมาถ่ายรูป
ขอให้คุณพิธาเป็นนายกนะครับ ครับ
โอเคจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
กินครับ
อุ้ยอาย
จ้า
อุ้ยอาย
ได้แล้วได้แล้ว
เข้าไปถ่ายดิเนี่ย
เอ้ขอบคุณค่ะ เดินไปด้วยได้ไหมครับ
พี่ทีมรองเท้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาติดตามมาเลย
อันนี้เป็นอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
อ๋อ
ของที่ขุดได้จากนี่เอาไว้นี่หมด
โอ้ดีจัง
ไม่ได้ให้เข้าจังหวัดเด้
อ๋อเหรอ
เอาไว้นี่หมด
ดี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  ตามเนี้ยป่ะเนี่ย
ขออนุญาตนะคะ
พี่ทีมคะ
จ้า
เข้าเซลฟี่เข้ามาเลยได้ไหมครับพอดีต้องเดินไปถ่ายไปครับ
ต้องเดินไปถ่ายไปเลยนะครับเพราะเดี๋ยวตกเครื่องครับ สมาคมยัง
เอฟ ซี ตลอดไปนะคะพี่
จะเอารูปรวมด้านในค่ะ
พี่ติ๋ง
เดี๋ยวขออนุญาตให้สสถ่ายรูปรวมแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายรูปรวมด้านในนะคะ เฉพาะสสนะคะ เราก็จะรออยู่ประตูทางออกค่ะ ให้สสทุกท่านเข้าไปถ่ายรูปรวมที่กู อ่ากูปาชัย เราไม่เข้านะคะทุกคนให้พี่ทิมแล้วก็สสเข้าไปค่ะ เราจะรออยู่ตรงนี้เนาะ
ไอ้อยู่ข้างในแล้วพี่
ไปแล้วค่ะโดน นิดนึงก็ได้
เอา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 เลยเอาเลย
เลยค่ะคุณโตหนึ่งสองสามนี่นี่นี่เอาฝั่งนี้รอบหนึ่งก่อน
เอาเลยครับเอาเลย
สวย หนึ่งสองสาม
เอากระแพงนี้
ต้นไม้เหรอ
ต้นไม้ค่ะ
ขออนุญาตมอบของที่ระลึกเลยค่ะ
ไอซ์กับพี่ลิซ่า
ค่ะ
ของที่ระลึกครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นที่บ้านที่เขาสานเอง ใช่ครับเป็นผ้าขาวม้าที่ได้ตอนหาเสียงนะ ผ้าขาวม้าที่ได้ตอนหาเสียงครับ
อ๋อมาทำเป็นนี่เลยเหรอ
ชุมชนทำเหรอพี่
บ้านนี้เลยของบ้านนี้เลย
บ้านนี้ครับ
ของบ้านนี้เลย
คุณไอซ์ค่ะ
มันดูโอเคมากเลยนะ
ถือไปโชว์ในสภาหน่อย
ที่ไปโชว์ในสภา
หาเสียง
หาเสียงมาชาวบ้านเอามาผูกเอว
ใช่แล้วก็
แล้วก็มาทำเป็น
ไดอารี่
สมุดไดอารี่
โอเคทำเป็นปกเนาะสวยมากค่ะ
สสใหม่เอี่ยมอ่อง
จ้ะ เป็นที่ระลึกครับ
ขอนแก่นน้ำพองนะคะสสใหม่เอี่ยมอ่องค่ะ มีจำหน่ายไหมคะ
ตอนนี้ยังครับ
น่าจะใส่นะ
เซลฟี่ก็ได้มา
ขณะนี้นะคะ พี่ทิมก็น่าจะเดินทางกลับนะคะ เดินทางกลับ ไฟตอนช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะคะ นี่จะเป็น นัดสุดท้ายของทริปนี้ค่ะ
เอาให้ส่งกล้องให้คนไทย
เครื่องแล้ว
ส่งกล้องส่งกล้อง
เฮ้ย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 ให้คอยน้ำแม่เสือ
บัง
สีส้มด้วย
ช่วยเหลือหน่อยนะ เข้าไม่เป็นราคา
โอเคครับ โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนิดนึงเดินไปถ่ายไปได้ไหมครับเดินไปถ่ายไปนะครับ ครับเดินไปถ่ายไปนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยกลับไป
เดินไปถ่ายไปเลยครับ เดินไปถ่ายไปเลยนะครับเดินไปถ่ายไปเลยนะครับ
จ้า
ทีมขอน้องคนนี้รูปได้ไหมคะ
ไหนคนเล็กเหรอ
คนเล็กค่ะวิ่งตาม
ด้านหลังพี่ทิมนะคะ คนเล็กขอรูปหนึ่ง
ครับ
ด้านหลังอ่ะพี่ทิมน้องคนเล็ก
ลูกมาครับ
โอเคครับผม
มองกล้องหน่อย
มองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อย
โอเคจ้า
โอเคครับผม
บ๊ายบาย เล่นน้ำไม่สนุกเหรอลูก แล้วทุกคนอยู่วันนี้แล้วเหรอ
พอรอรอจะขานะ
อ๋อได้ได้
ใครรอกันเนาะ
ดูมาได้
ดูมาได้ เอาหลายๆรูปเลย
ครับเข้ามาเลยนะครับ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ดีดีครับขอบคุณมากครับ
จ้าจ้า
ขออนุญาตนะ